สวัสดีครับ ผมภูริศจาก Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ แล้ววันนี้ภูนำเจ้าตัวนี้มาโชว์เลยครับ Ranger DBL XLT เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ในราคา 904,000 บาท มาดูรอบคันครับว่าภูจัดอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง เริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยครับ เป็นสกู๊ปทรงม้าครับ รถคันนี้ลูกค้าชอบสไตล์สีดำแบบดุๆนะครับ ขอเน้นย้ำตัดด้วยสีแดงเท่านั้น ภูเลยจัดเป็นสกู๊ป รูปม้าพร้อมกับกระจังหน้า Ford FORD ตัดด้วยสีแดงนะครับ ไฟ 3 ดวง ครอบไฟหน้าซ้ายขวาให้ครบนะครับ ไหลมาดูด้านข้างต่อกันเลยครับ ซุ้มล้อแบบมีหมุด ขนาด 6 นิ้วนะครับ พร้อมล้อแต่งตัดด้วยสีแดง รัดด้วยยางมอนสเตอร์นะครับ ขอบ 18 สวยดูเต็มซุ้มแน่นอนครับ ไหลมาต่อที่ด้านข้างครับ สติกเกอร์ ลายออฟโรดครับ Ford Ranger Thailand ก็ยังคงคอนเซปต์สีแดงไว้อยู่นะครับ พร้อมด้วย เบ้ารองมือจับอันนี้สำคัญมากจริงๆนะครับ กันในเรื่องของรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถนะครับ ไหลต่อมาดูด้านข้างอีกนิดนึงครับ นี่ข้างบนนิดนึงครับ ราวหลังคาเพิ่มมิติตัวรถนะครับ ให้ดูสวยแน่นเต็มยิ่งขึ้น roll bar เหล็กของ Outlander ก็ยังคงคอนเซปต์สีแดงอยู่นะครับ และสิ่งที่ยังขาดไม่ได้อีกส่วนหนึ่งข้างหน้ามีแล้วข้างหลังก็เช่นกันครับครอบไฟท้ายนะครับ มาต่อเลยที่ด้าน ท้ายกระบะนะครับ Ford FORD กาบหลังนะครับ พร้อมตัวนูน Ranger สีแดงดุดัน เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวให้ช่างภาพไหลมาดูที่ตัวรถแบบเต็มๆลำกันดูว่า มิติตัวรถสวยดุถูกใจแน่นอน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สวยแบบนี้ อยากจะนำเสนอเลยครับ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบรถสีไหนภูสามารถแต่งให้แมทชิ่งกับตัว รถได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบเป็นตัวเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์ออโต้ก็สามารถเลือกได้ครับ หรือถ้าเกิดชอบในเรื่องของความปลอดภัยที่มีเพิ่มเติม ก็สามารถเลือกเพิ่มแพ็กเกจอย่างตัวเซ็นเซอร์รอบคันได้นะครับ ภูริศจัดให้นะครับ คิดจะออกฟอร์ดคิดถึงภูริศนะครับ สวัสดีครับ